สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสูตรเลขดับหลักร้อยสูตรที่สองนะครับผมนะมาแบ่งปันสูตรนะครับสูตรเลขดับกันนะครับสถิติย้อนหลังก็ สิบงวดเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมแล้วก็สูตรในการคำนวณใช้แสนและพันนะครับผมแสนและพันบวกกันเท่านั้นนะครับผม นะมาเริ่มกันเลยสามสิบธันวานะครับผม สอง หนึ่งเป็นสาม ได้สามเป็นเลขดับหก หก สอง แปดนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับสามไม่มานะครับสิบเจ็ดมกราแปด สามสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก สาม เก้า ห้าหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับหนึ่งกุมภาครับผมสาม สี่เป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับหก สาม ศูนย์ เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผมวันที่สิบหกกุมภานะครับผม เก้า สอง สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก หก ศูนย์ สามหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาหนึ่งมีนาครับสี่ สี่เป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหก ห้า สาม แปดหลักร้อยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหก มีนานะครับผมสิบหกมีนา แปด ห้า สิบสามได้สามเป็นเลขดับหก สี่ สอง สองหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาหนึ่งเมษาแปด ศูนย์เป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด ศูนย์หลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับผมสี่ สองเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก เจ็ด แปด เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับวันที่สองพฤษภานะครับหนึ่ง ศูนย์เป็นหนึ่งได้หนึ่งเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด สองหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาสิบหกพฤษภาห้า หนึ่งเป็นหกได้หกเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็เป็นการแบ่งปันสูตรเลขดับนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ